ร่วมในงานเนี่ยจิบจิบน้ำแล้วก็ พิธีจริงๆก็จะเป็นการ ส่งมอบคือเงินขวัญถุงคือเป็นเงินเงิน ขวัญถุงที่เป็นเงินตั้งต้นในการของคู่
อ๋อค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับเพจคนเหนือครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับผมได้นำเสนอเกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาการอพยพ ย้ายถิ่นนะครับของพี่น้องชนชาติพันธุ์นะครับที่มาปักหลักปักฐานอยู่ ภาคเหนือตอนบนนะครับ คราวที่แล้วนะครับตอนที่แล้วผมได้เสนอเกี่ยวกับ ประวัติและความเป็นมาการอพยพย้ายถิ่นการปักหลักปักฐานของพี่น้องอิวเมียนหรือพี่น้องเย้านะครับที่อพยพมาจากทางประเทศจีนนะครับเข้ามาทางอยู่ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะครับ ก็เราได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของพี่น้องอิวเมียนนะครับใน ประวัติความเป็นมาของพี่น้องอิวเมียนนะครับในตอนที่แล้วนะครับมาตอนนี้นะครับวันนี้ก็จะขอนำเสนอต่อ เกี่ยวกับอิวเมียนนะครับนั่นก็คือเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามนะฮะก็คือประเพณีการแต่งงานของพี่น้องที่ว่าหลายท่าน อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะยังยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับดังนั้นนะครับ วันนี้รายการชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนนะครับพาท่านมาพบกับเรื่องราวพิธีแต่งงานของพี่น้องอิวเมียนครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ร่วมในงานเนี่ยจิบจิบน้ำแล้วก็ พิธีจริงๆก็จะเป็นการ ส่งมอบคือเงินขวัญถุงคือเป็นเงินเงิน ขวัญถุงที่เป็น
จากฝั่งด้านขวามือเวทีนะคะ
ก็เครื่องดนตรีก็จะมีปี่นะครับแล้วก็มีกลอง มีฆ้องแล้วก็มีฉาบ
ค่ำวันนี้เป็นคิวของชนชาติพันธุ์เมี่ยนหรือเผ่าเย้า ในการจัดการสาธิตวิถีชีวิตและการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีของชนเผ่าเย้านับเป็นโอกาสที่ชาวเมี่ยนได้เผยแพร่วิถีชนเผ่าให้นักท่องเที่ยวผู้มาแอวงาน ดอกไม้อาเซียนได้ชื่นชมในความงามวิถีชีวิตและการแสดงวัฒนธรรม ศิลปะการดนตรีชนเผ่าเย้าหรือเผ่าเมี่ยนของจังหวัดเชียงราย
แบบธรรมดาแล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งก็คือ
ในคืนนี้ก็ได้โอกาสที่ว่าได้คณะทาง ชาวบ้านห้วยแม่ซ้ายก็ได้ แสดงการสู่ขอประเพณีชนเผ่าเย้าที่มีการสู่เจ้าสาวขอเจ้าสาวมาเป็นคู่ครองในชีวิตก็เป็น ขั้นตอนต่อไปก็จะให้ลุงคนนี้ เล่าความประวัติที่ว่าวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าของเราเนี่ยให้ท่าน ผู้ชมที่ได้ ได้รู้ต่อไปครับ
ในแสงชิวอภิญญาวิสาร แล้วก็ พูดถึงสมัยโบราณที่เขา เรื่องแต่งงาน ทีแรกก็ต้องไปสู่ขอ แล้วไปขอ หนังสือที่เขาเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ปีเกิดมาเทียบกันกับผู้ชาย <coughs> แล้วมันจะเข้ากันได้หรือ บางทีก็ไม่ดีเขาก็ยกเลิก ถ้าดีเขาก็มาเป็นผัวเมียกัน
มาร่วมเฉลิมฉลอง สาธิตการแต่งงานในค่ำคืนนี้ได้นะครับ
คำวันนี้เป็นการสาธิตพิธีการแต่งงานของชาวเมียนการเลือกคู่ครอง
เรียนเชิญครับ ก็มาชิมรสชาติอาหารของชาติพันธุ์เมี่ยน ว่า
เมื่อ
ทานรสชาติอาหารแบบไหน
ชาวเมียนเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวก็อายุประมาณ สิบห้า ปีขึ้นไป
ลิ้นรสชาติของท่านหรือเปล่า
ก็จะมีการเลือกคู่ครอง ซึ่งพ่อเมียนฝ่ายชายก็จะเป็นฝ่ายเข้าหาฝ่ายหญิง ซึ่งหนุ่มสาวเมียนก็จะมีอิสระในการเลือกคู่ครอง หนุ่มอาจจะเข้าถึงห้องนอนเพียงคืนเดียว หรือไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆถ้าหากฝ่ายสาวบ่ขัดข้องก็ย่อม จะได้เสรีในการเลือกคู่ครองของเมียน มีขอบเขตอยู่เพียงสองกรณีต่ออันก็คือว่า ควรแต่งงานกับคนต่างแส่หรือบางที คนแส่เดียวกัน ก็แต่งกันได้ถ้าหากชอบพอกัน ก็อนุโลมได้ แต่ที่เข้มงวดก็คือ ดวงของหนุ่มสาวทั้งสองจะต้องสมพงษ์กัน
แสดงว่าเพลงที่ร้องแบบนี้ต้องมีการสืบ
โดยทั่วไปแล้วคนเป็นปีจะแต่งงานก่อนน้อง ถ้าหากน้องทำการแต่งก่อนปีก็จะต้องจ่ายค่าทำขวัญให้กับปีที่ยังไม่ได้แต่งงาน เมื่อทั้งสองฝ่ายมีความฮักต่อกัน ฝ่ายชายก็จะเป็นฝ่ายไปบอกพ่อแม่ หรือเครือญาติมาติดต่อสู่ขอตามประเพณีต่อไป
ตอบรับใครได้กี่คนนะคะแต่วันนี้เราสาธิตแค่คนเดียวนะคะ
สำหรับพิธีแต่งงานนั่นก็มีสองแบบ แบบหนึ่งก็เป็นแต่งงานแบบใหญ่ พิธีนี้จะเป็นพิธีใหญ่ ซึ่งจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งคนที่จัดพิธีใหญ่นี่ส่วนมากจะเป็น เย้าที่มีฐานะดี และจะใช้เวลาในการทำพิธีถึงสามวันสามคืน ซึ่งจะต้องใช้เวลาเตรียมงาน กันเป็นปีๆเลยทีเดียว แต่วันนี้คำวันนี้เป็นการสาธิตพิธีแต่งงานแบบเล็ก เป็นพิธีการกินเลี้ยงฉลองอย่างเดียวบ่มีพิธีกรรมอย่างมากมาย จะใช้เวลาในการทำพิธีแต่งงานวันนี้เพียงวันเดียว ซึ่งพิธีนี้เป็นพิธีที่ ประหยัดแล้วก็ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมามากนัก จุดสำคัญของการแต่งงานของเมียนก็คือ ตามที่เจ้าบ่าวตกลงสัญญาจ่ายกาตั๋วเจ้าสาวกับพ่อแม่ของเจ้าสาวไว้ เพื่อเป็นการทดแทนที่ได้เลี้ยงดูเจ้าสาวมา และฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะต้องบอกวิญญาณของบรรพบุรุษของตนเอง ยอมรับ และช่วยคุ้มครองเจ้าสาวตัว และประการสุดท้ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะต้องดื่มเหล้าที่ทำพิธีและก็ร่วม กันดื่มแก้วเดียวกัน และก็การแต่งงานของเมียนั่นจะทำตามประเพณีทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน และเป็นไปในลักษณะตีฮื้อเกียรติซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย
จริงตรงนั้น ได้นะครับ ซึ่งค่ำคืนนี้นะครับทางชุมชนบ้านห้วยแม่สายนะครับ ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของอิวเมียนในจังหวัดเชียงรายมาสาธิตวิถีชีวิตของชาติพันธุ์จีดก
เป็นจะได้บ้างครับความโดดเด่นและความงดงามของพี่น้องอิวเมียนนะครับโดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรมประเพณีการแต่งงานของพี่น้องอิวเมียนนะครับโอ้สุดยอดแต่ๆนะครับเพราะว่าทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็แต่งตัวเต็มยศนะฮะอย่างงดงามมากนะฮะแล้วก็เป็นพิธีจำลองเหตุการณ์นะครับประเพณีการแต่งงานของพี่น้องอิวเมียนนะครับซึ่งผมได้ไปเก็บข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนะครับในครั้ง นะครับหน้าตีควงวัฒนธรรมชนชาติพันธุ์ของจังหวัดเชียงรายครับก็ ถือว่าเป็นความงดงามความเป็นอัตลักษณ์ ที่โดดเด่นของพี่น้องอิวเมียนทีเดียวนะครับบ่เหมือนไผและบ่มีไผเหมือนครับ สำหรับตอนหน้านะครับอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนหน้าได้ท่านจะพลาดไปได้นะครับเพราะว่าจะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับความงดงามทางด้านการแต่งกายเครื่องแต่งกายนะการประดับประดานะครับของสาวชาวเมียนนะครับในการประกวดธิดาอิวเมียนนะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเมื่อมีการประชุมอิวเมียนโลกนะฮะณที่ ควงวัฒนธรรมของ จังหวัดเชียงรายเมื่อปีที่แล้วนะครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับพลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับ
เราได้หยุดพักไปในโครงการตรงนี้คิดว่าอีกอีกไม่นานโครงการตรงนี้คงจะเริ่มขึ้นใหม่
ก็จะมีเริ่มต้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ
เริ่มขึ้นใหม่ก็ก็เราก็จะมีขึ้นอยู่ในทุกวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ครับผม